สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันนะ มาดูกันว่าเขานะคะเขาคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยเขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เราจะมาดูความรู้สึกของเขา สิ่งที่เขาจะทำต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็แนวโน้ม เนาะวันนี้จะมีกองไพ่แค่กองเดียวนะคะ ไม่ต้องเลือกนะ เราจะใช้แค่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกเนาะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้พลังงาน รับชมได้ตลอดเลยนะ แล้วก็ คุณเข้ามาเจอเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงเป็นพลังงาน เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ ปิดเสียงอะไร เป็นพลังงานณปัจจุบันเสมอนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนแล้วกันนะคะ พลังงานของเพื่อนๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทาง เป็นคนที่ ชอบผจญภัย หรือว่าทำอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองสูงเนาะ พลังงานของคุณนะ Queen of Wands เป็นคนที่ดูโซฮอต <laughs> ดูฮอตนะคะ เก่งในเรื่องของงาน เก่งในเรื่องของ การวางตัวที่ดีนะคะ คุณดูมีไฟกับชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ การท่องเที่ยว การทำงานอะไรแบบนี้ คุณจะดูแบบมีความสุขอยู่กับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ โอ้ ควีนเหรียญนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลย 5 เหรียญ โอ้ ไพ่ติดกันนะ ไพ่ใหม่ 5 เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ เวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณไม่อยากรบกวนคนอื่น เวลาคุณมีความทุกข์หรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ คุณจะแบกรับไว้แต่เพียงผู้เดียว เหมือนกับว่าคุณสามารถจัดการได้ด้วยตัวคุณเองอะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบกรับอะไรขนาดนั้น หมายถึงปัญหาที่คุณเจอสถานการณ์อะไรที่ยากลำบากน่ะ คุณสามารถที่จะรับมือได้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนใจดี เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ให้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความใจดี เป็นคนที่ ถ่อมตัว ใช่ ถ่อมตัวนะคะ คือคุณเป็นคนที่แบบ สถานะของคุณอาจจะดี อาจจะเพียบพร้อมแล้วแหละนะคะ แต่คุณเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็ถ่อมตัวมากๆ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ คุณมีความ สดใสขี้เล่นอยู่ในนั้นนะคะ แต่เวลาทำงานก็เป็นการเป็นงานอะไรแบบนี้นะ คุณจะมี หลายๆพลังงานอยู่ใน ตัวเองนะคะ พลังงานคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าชาวธาตุดินได้นะ พฤษภกันมังกรโดดเด่นขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดู พลังงานของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ ที่คุณถามถึงเนาะ เขาเป็นยังไงคะ หนึ่งไม้เนาะ เขาก็เป็นคนที่ จิตใจดีเช่นกันนะคะ เป็นคนจิตใจดี โอ้เขารักครอบครัวนะคะ คนคนนี้มีจิตใจที่ดีนะ ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้เขานะคะ ด้วยพลังงานที่ ใครอยู่ใกล้เขาแล้วก็มีความสุข อ๋อ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะเนี่ย นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบ อาจจะชอบท่องเที่ยวในการพักผ่อน เนาะ เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะเข้าใจชีวิตแล้วนะคะ ปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางก็ไม่เชิงกับว่าปล่อยวางขนาดนั้น เหมือนเขาเข้าใจชีวิตแล้วเขาก็ ไม่เครียดกับอะไรทั้งนั้นน่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยซิ Three of Swords เคยเสียใจกับความรักมานะคะ เป็นคนที่ ให้อภัยผู้อื่นเป็นคนใจดี ให้คำแนะนำปรึกษา อะไรให้ผู้อื่นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ หัวใจของเขานะคะ เขาเคยถูกทำร้ายหัวใจมานะ ในอดีตเขาเคยเสียใจผิดหวังกับความรักนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากแบบพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้ก่อนก็ได้นะ พลังงานเขาจะประมาณนั้นเนาะ ก็มีพลังงานชาวธาตุไฟเช่นกันนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีพฤษภ ขึ้นมานะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนรักครอบครัว เทคแคร์ผู้อื่นดีนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า หัวข้อของเราวันนี้คืออะไร <laughs> เดี๋ยวจะลืม เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ใช่ไหม เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนประมาณนี้เนาะ นกมองว่าเขาอยากที่จะ สานต่อความสัมพันธ์นี้นะ คือจริงๆเขาเป็นคนที่ เหมือนเขาหวงแหนหัวใจตัวเองอะ ประมาณนั้น แต่พอมาเจอคุณเนี่ยค่ะ เหมือนเขาอยากจะเปิดประตูแล้วนะ เนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดใจเพื่อที่จะเข้าหาคุณละ Queen of Cups คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอยากจะเปิดใจ อยากที่จะสานความสัมพันธ์นี้นะคะ ประมาณนั้นเลย Page of Cups เขาชอบคุณนะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์จังเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณดูอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวเองเนาะ Knight of Cups มีใจแน่นอนนะ คนคนนี้เขารู้สึก ตกหลุมรักคุณ อาจจะแบบเป็นความรู้สึกครั้งแรกที่เจอคุณเลยนะ ไม่ว่าเขาจะเจอคุณผ่านรูปโปรไฟล์หรือว่าตัวจริงๆของคุณก็ตาม นกรู้สึกว่า ชอบถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เหมือนแบบ โดนเสน่ห์ของคุณเข้าแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมอบหัวใจของเขาเนี่ย ความรู้สึกของเขาเนี่ยให้กับคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาก็แบบเคยหัวใจแหลกลานมานะ คือขึ้นไพ่สามดาบอะ King of Cups อุ๊ย เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เขาพร้อมที่จะรักแล้วก็ดูแลคุณปกป้องหัวใจคุณ เขาอยากจะมอบหัวใจความรู้สึกทั้งหมดของเขาเนี่ยให้กับคุณนะคะ มาดูหน่อยว่าคุณ เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนนะคะในใจเขา สองดาบ เนี่ยสองดาบใบนี้เหมือนเขา พร้อมที่จะแบบ เริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ กับคุณนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักที่มั่นคงนะคะ รู้สึกว่าอย่างนั้น เขาอาจจะเป็นคนไกลได้นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณมากๆเลยอะ แล้วเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอขยาย2ดาบสิ โอเค คุณทำให้เขาอยากจะกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ด้วยพลังงานของ The Wheel of Fortune 2ดาบเนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนกับ ก่อนหน้านี้คือตัวเขาเองอะ อาจจะแบบ ถอดใจในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ไม่ได้คิดเกี่ยวกับความรักอีกต่อไปนะคะ เหมือนวางมือในเรื่องของความรักไปแล้วอะ เนี่ย แต่พอมาเจอคุณอะดูสิคะ เหมือนเขาทำให้คุณเนี่ย วนกลับมาคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดถึงการที่อยากจะเปิดใจ ในความรักครั้งนี้ด้วยนะ ถามว่าเขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน Judgment รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณทำให้เขาเนี่ย คุณทำให้เขา โอ้โฮ ขึ้นไพ่ The Sun กับ Judgment น่ะ คุณทำให้เขาอยากจะมีความรักครั้งใหม่อะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานแล้ว หรือเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มา กับใครเลยอะ จริงๆนะคะ โนรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่เขาคิดไว้นะว่าถ้าอยู่กับคุณน่ะคงจะดีมาก ถ้ามีคุณอยู่เคียงข้างเขา คงจะมีความสุขมากๆ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกว่า จะเจอคนที่ใช่ขนาดเนี้ย อย่างนั้นเลยนะคะ พลังงาน2ใบนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เขาตามหามาตลอดด้วย เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอคุณ เขาไม่คิดว่าเขาจะได้เจอคนที่แบบ เขารู้สึกได้ขนาดนี้ ทำให้เขารักได้ขนาดนี้ คุณคือความสุขของเขานะคะ 8เหรียญ 9เหรียญนะคะ โทษทีค่ะ 9เหรียญ เนี่ยเขาอยากเชยชมคุณ เขา เหมือนคุณ เป็นสิ่งสวยงามนะคะ เป็นสิ่งดีงามในชีวิตเขาอะ คุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็น่าดึงดูดใจเขามากๆเลยนะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน ตอนนี้ก็คือบอกเลยนะว่า หลงใหลในความเป็นคุณ เสน่ห์ของคุณ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละนะคะ ที่ทำให้เขาแบบ คลั่งไคล้คุณขนาดนี้นะ ขึ้นไพ่ Hermit นะ พลังงานของ ชาวราศีกัน เนี่ย เขามองว่าคุณคือคนที่เขาตามหาจริงๆนะ คุณคือคนที่ เขาตามหามานานแล้วแหละนะคะ แล้ว เขาก็ได้เจอแล้วนะคะ คุณคือความหวังของเขา คือเขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณมากขนาดไหนก็คือคาดหวังแหละนะ คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจ Temperance นะคะ พลังงานของคนที่เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ หรือว่าคุณมีเรื่องของระยะทางระยะห่างก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้กับเขานะ ถ้าเขาเชื่อในเรื่องแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะ ที่คุณและเขาได้เจอกัน 10ไม้นะคะ ขอดู10ไม้สิ เขาเป็นคนที่ เขาอาจจะแบบ นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเขามีกำแพงหัวใจอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ ในเรื่องของความรัก เขาสร้างกำแพงไว้ขังตัวเองมากมายนะคะ กำแพงสูงค่ะ คนคนนี้ Temperance แต่คุณเข้ามาเปลี่ยนใจเขา คุณทำให้เขารู้สึก ปลอดภัยที่จะรัก คุณทำให้เขารู้สึกไว้วางใจในตัวคุณ ด้วยความที่คุณเป็นคนเปิดเผยนะ แล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณอาจจะสร้างความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรัก ให้กับเขาได้ด้วยนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะคะ <laughs> สำหรับนี้นะ แต่ก็สวยดีนะ มาดูกันหน่อย เหมือนจะฝืดๆหน่อยอะเพื่อนๆ หรือว่าเรายังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่เนาะ มาดูซิว่าแล้วนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ย ณ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะคนคนนี้ แต่เขามองคุณดีมากเลยนะ เหมือนคุณดูมีงานที่ดีนะคะ ในสายตาเขาอะ คุณมีงานที่ดี มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ใดเหมือนคุณมีความเก่งนะคะ ที่จะรับมือกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณได้นะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณ แล้วก็ไพ่ The Fool นั่นหมายถึงว่าคุณมีความกระตือรือร้น หรือ มีความน่ารัก มีความสดใส เป็นคนที่ ดูไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อนะ แล้วก็คุณจิตใจดีด้วยนะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาบอกได้ตอนนี้ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ จริงๆนะ <laughs> ดึงยากอยู่ เขาคิดถึงการที่จะแบบปลูกต้นรักกับคุณละตอนนี้นะคะ จากที่ไม่เคยคิดที่จะมีคนรักหรือความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังเขาคิดแล้วนะคะ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เนี่ยเหมือนเขาจะเอาเมล็ดอะไรบางอย่างลงไปในดินนี้แล้วนะคะ The Hierophant นะคะ นั่นหมายถึงว่า เขาให้เกียรติคุณ ให้เกียรติคุณ เคารพคุณ จริงจังกับคุณนะคะ อยากแต่งงาน อ้าว ขึ้นไพ่ เดทนะคะ การเริ่มต้นใหม่ นั่นแหละ อย่างที่นกบอกว่าถ้าเขาเคยมีอดีตที่ เสียใจเกี่ยวกับความรัก แล้วเขาปิดประตูหัวใจไปแล้วเนี่ย คุณทำให้เขาอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ในจิตใจเขาละ นั่นหมายถึงความรักนะคะ คุณไพ่เดวิล โอ้โห คือคนคนนี้คือเขารู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆนะคะ นกมองว่า เขาอยากจะผูกมัดกับคุณอะตอนนี้ แล้วก็มีความหลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ มีความรู้สึก คลั่งไคล้ในความเป็นคุณนะ The Chariot นะคะ พลังงานของชาวกรกฎ ชาวราศีมังกร พฤษภขึ้นมานะ อาจจะเป็นคนไกลหรือพลังงานของชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ คนที่ชอบการเดินทาง การท่องเที่ยวนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะ มาดูซิ คือเขาอยากไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ประมาณนั้น ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ในอนาคตนะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นเช่นไรคะ ขอดู Knight อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ King King ถือกระทานะคะ เขาจะทำให้ตัวเขาเนี่ย คู่ควรกับความรักของคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้ เขามองคุณเป็นคนที่ดูมีเกียรติดูดีนะคะ สังคมยอมรับในความเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็จะแบบจะทำให้ตัวเองเนี่ยคู่ควรกับคุณน่ะเนี่ยนะคะ ไพ่สองใบนี้จะเป็นไพ่คู่ของ King กับ Queen นะคะ ขึ้นมาเนาะ 10เหรียญ ความรักที่เติบโต ความรักเติบโตยังไม่พอนะคะ คุณอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบดวงชะตาแบบเกื้อกูลเกื้อหนุนกันมากๆเลยนะ คุณจะมีความสุขความมั่งคั่งในความรักครั้งนี้มากๆเลย แล้วเขาก็จะรักคุณ เขาจะอ่อนโยนกับหัวใจคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้พลังงานชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน หนึ่งไม้ เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่า เคยแบบปิดใจไปแล้วในเรื่องของความรัก เขาอาจจะโสดมานานนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยนิ่งเงียบหายไปจากคุณก็ได้ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะ ขึ้นไพ่หนึ่งไม้ แล้วการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการกลับมาที่ เขาก็พร้อมในทุกๆด้านแล้วนะ พลังงานของเขาจะเทียบเท่ากับคุณ ดูแลคุณได้ดีกลับมาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณ เขาเติบโตแล้วนะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นคนที่แบบเคยห่างหายจากคุณไปนะ ขึ้นไพ่ The High Priestess นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ โอ้โห The Empress พลังงานแห่ง คนที่มีคุณค่านะคะ คนที่มีคุณค่า คนที่ถูกรักนะคะ คนที่เป็นที่รัก พลังงานไพ่ใบนี้นะ คุณจะได้รับความรักที่ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ควรค่ากับคุณอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองก็ ขอขยายไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ ไพ่ติดกัน โอเค เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เคยนิ่งเงียบหายไปจากคุณนะคะ เมื่อเขากลับมาคุณจะรู้สึกได้เองนะคะ ว่าคุณควรที่จะไปต่อกับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ ในเรื่องของความรู้สึกลางสังหรณ์อะไรก็ตามนะคะ คุณจะมีเซนส์ของคุณ คุณจะรู้ว่าคนที่กลับมาคู่ควรกับคุณหรือเปล่า เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ นั่นหมายถึงว่าบางท่านบางคนคุณอาจจะ ไม่ได้โชคดีเสมอไปสำหรับคนที่กลับมานะคะ เขาอาจ จะไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้ขึ้นไพ่2ดาบ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าพลังงานการกลับมาจะไม่ดีทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ คุณจะ ได้รับสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ อะไรบางอย่างที่บอกคุณว่าคุณควรจะให้โอกาส คุณควรจะให้โอกาสคนเก่าๆที่กลับมาไหมนะคะ ในคู่ของคุณนะ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ มาดูค่ะว่าไพ่ อยากแนะนำอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ โอ้ คุณจะมีความสุขมากเลยอะกับความรักครั้งนี้ ไพ่บอกว่าถ้าเขาเป็นคู่ของคุณน่ะ ก็คือยังไงก็ต้องกลับมานะคะ แล้วก็จะต้องกลับมาเป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่แบบยั่งยืนให้กันและกันแน่นอนนะ คุณจะเป็นที่รักจริงๆนะคะ เนี่ย คนคนนี้เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้เติบโตแล้วก็ดีที่สุด เขาจะใส่ใจคุณ คุณจะได้รับความสม่ำเสมอจากคนคนนี้นะคะ ขออีกใบหนึ่ง พลังงาน ไพ่ใบนี้คือ ไปหาความหมายมาแล้วนะคะ น่าจะหมายถึงความเป็นคู่นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ Duality หรือเปล่านะคะ ถ้านกอ่านไม่ผิดนะ ความหมายคือความเป็นคู่ นั่นหมายถึงว่า คุณและเขานะ เกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะสำหรับพลังงานคลิปนี้ก็คือดีมากๆเลยนะ ความรักของคุณ นะ ถึงเวลาที่จะ เข้าสู่พลังงานที่ดี เข้าสู่โหมดที่ดีแล้วนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงก็ตามนะคะ แล้วก็นี่คือพลังงานที่ คุณนะคะ มีผลต่อใจเขามากมากเลยนะ แล้วก็ นั่นแหละสำหรับหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะ เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน นกมองว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากมายจริงๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนสำคัญของเขามากๆเลย ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยใต้สำรับนะคะ นั่นหมายถึงคุณจะได้ความรักที่จริงใจนะคะ เป็นความรักที่ เขาพร้อมที่จะมอบให้คุณ เพียงผู้เดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับความรักที่ ทำให้คุณรู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ